สวัสดีครับผมวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับอะนะครับที่บ้านของเราเหมือนเดิมนะครับ Hero Pomeranian และวันนี้นะครับจะเป็นสาระความรู้เรื่องเกี่ยวกับว่า 1. นอกจากการเตรียมความพร้อมเรื่องสถานที่แล้วเนี่ยสิ่งใดที่เราควรมีสำหรับน้องปอมตัวเล็กๆวัยจิ๋วแบบนี้นะครับในเรื่องของอาหารการกินหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับการกินอะไรที่เราควรมีติดบ้านไว้ยิ่งช่วงนี้เคอร์ฟิวนะครับเป็นช่วงที่แบบดึกๆดื่นๆหลัง5 ทุ่มเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยไม่สามารถออกจากบ้านได้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราควรจะเตรียมไว้ในช่วงแบบนี้นะครับเผื่อเกิดอุบัติเหตุกลางค่ำกลางคืนน้องหมาของเราเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆไม่กินข้าวนู่นนี่นั่นสิ่งไหนบ้างที่เราจะต้องมีเพื่อจะได้ช่วยเหลือแล้วก็ดูแลน้องปอมของเราได้ทันท่วงทีนะครับอันนี้สำคัญมากๆนอกจากการเตรียมสถานที่ที่ถูกต้องแล้วนะครับหลายคลิปเราพูดถึงการเตรียมสถานที่ไปแล้วเนาะคลิปนี้เรามาพูดถึงการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอาหารเรื่องของพวกวิตามินหรือว่าอื่นๆอะไรที่จะช่วยในภาวะฉุกเฉินกลางค่ำกลางคืนเผื่อน้องมีอาการไม่กินข้าวนอกน้ำตาลบ้างหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีอาการซึมหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะทำยังไงบ้างคลิปนี้มีบอกไว้เลยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันนะครับเดี๋ยวจะมีสาระความรู้อื่นๆมาอีกเยอะแยะแต่วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ก่อนนะครับและอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ตรงหน้าของผมแล้วนะครับนี่เลยเดี๋ยวเราจะเปิดโชว์กันวางตัวเล็กก่อน นี่คืออุปกรณ์ที่จำเป็นเบื้องต้นนะครับผมนอกจาก อาหารแล้วเนาะนี่อาหารที่เราควรมีนะครับอาหารสำหรับน้องสุนัขนะครับสิ่งที่หนึ่งเนาะในภาวะที่ปกติเขากินเนี่ยเราก็ไม่ต้องมีอย่างอื่น โยเกิร์ตนะครับมีไว้ทำไมนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบาย 2 พวก starter mousse ที่เป็นอาหารกระป๋อง 3 ซีซ่านะครับพวกนี้ 4 พวกเจลวิตามินแบบนี้นะครับผม แก้วเล็กๆแบบนี้มีไว้ก็ได้นะครับไว้ผสม เป็นอุปกรณ์ syringe แบบนี้สำคัญมากๆนะครับ syringe แบบนี้สำคัญมากๆช้อนบ้านทุกบ้านมีช้อนอยู่แล้วเนาะไม่ต้องเตรียมน้ำแดงเฮลบูบอยสำคัญมากๆนะครับมีไว้ติดบ้านทั้งคนและหมาใช้ได้นะครับเอาละวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงการเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้มีไว้เพื่ออะไรและใช้งานยังไงในลักษณะแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาพูดกันนะครับโอเค ใน สุนัขเล็กๆแบบนี้นะครับบางครั้งเราได้รับน้องหมาไปแล้วเขามีการเล่นเยอะหรือเราเล่นกับเขามากเกินไปจนทำให้เขาซึมไม่ทานข้าว ดูแบบอ่อนเพลียสิ่งที่อยู่ต่อหน้าของเราเนี่ยจะช่วยเราได้แต่ว่าผมกำลังจะพูดเป็น เลเวลไปนะครับ1 2 3 4 5นะครับเมื่อน้องหมาไม่กินข้าวเราควรทำอย่างไรนะครับวันนี้โอเคเดี๋ยวขอเก็บเจ้าตัวเล็กนี้ก่อนโซนมากนะครับเดี๋ยวเราปล่อยให้เขาอยู่แถวๆนี้ไปก่อนนะครับมาเริ่มกันเลย ถ้าปกติอาหารที่เป็น อาหารแห้งอย่างนี้นะครับเราก็จะให้น้องปอมทานเป็นปกติอยู่แล้วแต่ถ้าบ้านไหน ให้แล้วไม่กินเลเวลที่1ที่เราจะทำนะครับคือทำให้อาหารนิ่มกลายเป็นอาหารเปียกแค่นั้นเองนะครับทำให้อาหารนิ่มกลายเป็นอาหารเปียกโดยการเติมน้ำเข้าไป คือการทำอาหารเม็ดให้เป็นอาหารแช่น้ำอาหารเม็ดแช่น้ำก่อนคือปกติเขาจะกินอาหารเม็ดแข็งอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเขาไม่ยอมทานสิ่งแรกที่เราจะทำคือการผสมน้ำแบบนี้เทเข้าไปแบบนี้นะครับใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีในการผสมในการแช่น้ำแบบนี้เพื่อให้จากเม็ดที่แข็งเนี่ยกลายเป็นเม็ดที่นิ่มลงนะครับแล้วก็มันจะได้มีกลิ่นทำให้เขา ชวนอยากกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพยายามให้สังเกตนะครับเวลาน้องปอมตัวเล็กๆของเราเป็นหวัดหรือว่า มีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีภาวะเบื่ออาหารหรือว่าไม่กินอาหารนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ควรมีไว้ที่บ้านนะครับนอกจากช่วงเวลาที่เราเล่นกับเขาเยอะเกินไปแล้วเขาไม่ทานข้าว หรือช่วงที่เขาเป็นหวัดเราก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับโอเคเราเก็บเจ้าตัวเล็กแบบจริงจังก่อนอยู่ในนั้นลูก โอเค เราแช่นะครับประมาณ 10-15 นาทีนะครับพอแช่เสร็จให้รินน้ำออกนะครับพอแช่เสร็จปุ๊บให้รินน้ำออกนะครับผมแล้วก็ค่อยขยำขยำให้เขาทานนะครับ ครับและหลังจากที่เราแช่น้ำไปได้ประมาณ10นาทีนะครับอาหารเม็ดก็จะเริ่มอืดแบบนี้แต่ผมแนะนำว่าให้รินน้ำออกด้วยนะครับเราอาจจะใช้นิ้วของเราเนี่ย กันไว้แบบนี้แล้วก็รินน้ำออกแบบนี้นะครับเราอาจจะใช้มือขยำขยำนิดนึงก็ได้นะครับหรือใครอยากจะให้แบบแช่ไปจนถึง15นาทีมันก็จะพองกว่านี้นะครับเราก็ขยำขยำนิดนึงนะครับการแช่แบบนี้ก็จะทำให้กลิ่นมันลอยขึ้นมาเยอะขึ้นแล้วก็น้องเขาก็จะทานได้ง่ายขึ้นนะครับนี่คือ step แรกนะครับผม ลองแช่แบบนี้เห็นไหมครับเขาจะเริ่มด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 มแล้วก็ทานแต่ถ้ายังไม่ทานเราก็จะทำ step ที่2ต่อไปนะครับผม ครับหลังจากเมื่อสักครู่นะครับเป็น step แรกนะครับเป็นการแช่น้ำให้นิ่มไปแล้วนะครับแล้วก็วางให้เขากินถ้ายังไม่ทานอีกนะครับ step ต่อไปอาจจะลองเป็นเม็ดแข็งก็ได้นะครับโดยปกตินะครับสำหรับที่ฟาร์มเราจะให้ประมาณ2ช้อนโต๊ะคำว่า2ช้อนโต๊ะเนี่ยผมตวงประมาณนี้เลยนะคือ2ช้อนโต๊ะพูนๆนะครับนี่คือ1นี่คือ2ช้อนโต๊ะนะครับผม อย่างนี้ นี่ต่อมื้อนะครับสำหรับน้องปอมวัย2เดือน2ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้ได้เลย ต่อมื้อนะครับไม่ใช่ทั้งวันนะครับและการใช้ตัวซีซ่าตัวนี้ผมไม่อยากแนะนำให้ใช้เยอะจนเกินไปนะครับเขาจะติดซีซ่าเกินแล้วเขาจะไม่ทานอาหารเม็ดเพราะฉะนั้น ถ้าหลังจาก step แรกที่แช่แล้วไม่ทานนะครับเราอาจจะลองเป็นเอาตัวนี้ไปผสมนะครับผมฟืบ ปกติผมจะใช้แบ่งเป็น6ส่วน แบบนี้นะครับเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นได้3วันนะครับเพราะฉะนั้นโอเคเราก็มาตัก1ส่วนแค่ประมาณนี้ ชึบเข้าไปแบบนี้นะครับ1ส่วนชึบเข้าไป ก็คลุกนิดหน่อยคือแบบ ว้าว คลุกนิดนิด คืออาจจะไม่ต้องแบบบี้จนเละเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เอาไปให้ตัวเล็กของเราทานนะครับลองดูก่อน step นี้คือ step ที่2นะครับใช้ตัวซีซ่านะครับเป็นการผสมหรือจะใช้มือคลุกเลยก็ได้อย่างนี้ ใช้มือแบบนี้ก็ได้นะครับ ขยำขยำหน่อยให้มันโดนอาหารเม็ดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการจูงใจให้เขาทานนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองวางให้ดูเลยนะครับผม นี่ ใครจะกินใครจะกินใครจะกินมานี่แหละมานี่แหละใครจะกินใครจะกิน ลองวางไว้แบบนี้นะครับผม นี่คือ step ที่2นะครับ โอเคหลังจากเมื่อกี้2 step แรกไปนะครับเรามาถึง step ที่3นะครับการใช้ตัว Starter Mousse นะครับผมให้เขาทานนะครับอาจจะไม่ต้องผสมแล้วรอบนี้เราให้ pure ๆลองดูนะครับ Starter Mousse เนี่ยมันก็คืออาหารเม็ดนั่นเองนะครับในแบรนด์ของ Royal Canin เนาะแต่ว่าเขาทำให้มันเป็นแบบว่าแบบนิ่มอะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถตักให้ทานได้เลยพอใช้เสร็จนะครับก็ วางไว้ แช่ในตู้เย็นได้นะครับตัวนี้มันก็คือการบดอาหารเม็ดนะครับให้มันนิ่มลงไปนั่นเองนะครับเราก็ใช้ปริมาณต่อครั้งประมาณเท่านี้ก็ได้แต่ว่าการที่ให้ตัว Starter Mousse เยอะเกินไปหรือ ให้แบบ Starter Mousse pure ๆข้อเสียอาจจะทำให้อึดูนิ่มลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ทำให้ท้องเสียนะครับ อาจจะดูนิ่มลงไม่ต้องตกใจนะครับ หรือเราจะผสมอาหารเม็ดเข้าไปก็ได้นิดหน่อยนะครับ นี่เราอาจจะผสมตัวอาหารเม็ดเข้าไปนิดๆอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีตัวอาหารเม็ดด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็คลุกเคล้าแต่ว่าระดับเลเวลเนี้ยเราต้องใช้ตัว starter mousse ตัวเนี้ยให้เยอะกว่าอาหารเม็ดนะครับ ต้องใช้ตัว starter mousse ให้เยอะกว่าอาหารเม็ดเพราะว่าถ้า step ที่ 2 ที่ทำแล้วเขาไม่ทานนะครับ step ที่ 3 เนี่ย ต้องใช้ตัว starter mousse แบบนี้นะครับผมให้เยอะกว่า เดี๋ยวเราลองไปวางให้เขานะครับผมมาแบบนี้ได้เลย ปึ๊บ ทานอยู่แล้วคนนี้ นี่นะครับ เด็กๆเขาก็จะทานเรียบปรึบเลยนะครับ เพราะกลิ่นมันค่อนข้างชวนให้อยากทานนะครับ ตัว starter mousse ตัวนี้นะครับ ครับผมหลังจาก3 step แรกไปแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ทานอีกนะครับ step ที่ 4 นะครับดัชชี่โยเกิร์ตแบบนี้นะครับ จะเป็นรสมะพร้าวจริงๆผมแนะนำว่าเป็นรสมะพร้าว ที่แบบไม่ต้องเป็น 0% ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรสมะพร้าว 0% ก็ได้ หรือถ้าไม่ได้จริงๆเอารสจืดก็ได้นะครับรสธรรมชาติไปเลย แต่ว่าไม่แนะนำให้เป็นสตรอเบอรี่รสผลไม้รวมรสส้มรสอะไรแบบนั้นไม่เอานะครับ คือเอามะพร้าวเอาอะไรแบบนี้นะครับ หลายท่าน สงสัยว่าให้โยเกิร์ตแล้วท้องหมาไม่ท้องเสียเหรอจริงๆตัวนี้ไม่ใช่ยาระบายนะครับ โยเกิร์ตไม่ใช่ยาระบายเหตุผลที่เราเลือกแนะนำการใช้โยเกิร์ตเพราะว่า1มันจะมีความคล้ายกึ่งนมนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เหลวเป็นน้ำซะทีเดียว แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเราให้นมโดยตรงเนี่ยในหมาที่ไม่กินข้าวหรือหมาเด็กที่เขาทานอาหารเม็ดแล้วเนี่ยบางครั้งจะมีภาวะการถ่ายท้องนะครับการเปลี่ยนเป็นนมทันทีอาจจะมีภาวะการถ่ายท้อง แต่อย่างตัวนี้เนี่ยอย่างเวลาอึออกมายังจะมีเนื้ออยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าใช้เป็นเลเวลใช้โยเกิร์ตนะครับผม เราก็ให้เขาทานก่อน แต่การให้โยเกิร์ตไม่ใช่ว่าเพียงพอนะครับ หลังจากที่เขาเริ่มทานแล้วเริ่มรู้สึกว่ามีแรงแล้วเนี่ยเรากลับไป step ที่ 3 หรือ step ที่ 2 ก็คือการให้ตัว starter mousse หรือการให้ ตัวอาหารเม็ดผสมซีซ่า เพราะสุดท้ายเราจะต้องปรับให้เขากลับไปกินอาหารเม็ดเหมือนเดิม แต่นี้เรา ในกรณีที่ไม่กินจริงๆ เรามาเจอเลเวลนี้นะครับ ก็คือการให้โยเกิร์ตนะครับผม โอเคสำหรับการให้โยเกิร์ตในเลเวลนี้นะครับเราก็จะตักมาประมาณนี้เนาะมันก็จะเป็นเนื้อประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะลองดูก่อนนะครับ การตักระวางให้ทานเนี่ยประมาณ 1 ช้อนโต๊ะประมาณนี้ แล้วให้จับน้องเขานะครับมา ดูมาให้ได้กลิ่นก่อนว่าเขาจะทานหรือเปล่านะครับ แบบนี้ ปึ๊บ นี่เราก็วางให้เขาแบบนี้นะครับผมเขาก็จะทานแต่ในกรณีที่เขาไม่ทานเราจะทำยังไงนะครับในกรณีที่วางแล้วยังไม่ทานอีกรู้สึกว่าเพลียจัดไม่มีแรงเลยเราจะใช้ตัว syringe เป็นตัวช่วยนะครับใช้ syringe เป็นตัวช่วยโดยที่เราจะดึงโยเกิร์ตขึ้นมานะครับอาจจะดึงโยเกิร์ตจากถ้วยที่เราเทก็ได้นะครับแบบนี้นะครับใช้เป็นการดึง ผ่าน syringe นะ แบบนี้นะครับผม ปึ๊บโดยการป้อนเพราะจริงๆเราต้องให้เขามีพลังนะครับผมในการที่เขาอ่อนเพลียเยอะๆแล้วก็ป้อนมุมปากแบบนี้นะครับเวลาป้อนน้องหมาป้อนยา ป้อน ป้อนอาหารเหลวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพยายามทำแบบนี้นะครับหรือเราจะใช้ตัว starter mousse นะครับดึงใส่ syringe แล้วก็ป้อนแบบนี้ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันแต่ตัวโยเกิร์ตมันจะมีความรู้สึกแบบเหมือนนมนิดๆน้องหมาก็จะตอบสนองได้เร็วกว่านะครับพอหลังจากที่เขาเริ่ม กินโยเกิร์ตไปบ้างแล้วเนี่ยเริ่มมีพลังเริ่มมีพลังงานขึ้นมาเริ่มเดินได้อะไรเงี้ยเราก็กลับไปสู่การให้ตัว starter mousse นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือตัวที่เป็นอาหารนิ่มแบบเมื่อกี้ที่เราทำไว้นะครับนี่เห็นไหมครับก็กลับไปให้ตัวนี้เพื่อให้มีพลังงานจากสารอาหารจริงๆนะครับ ครับแล้วก็ step สุดท้ายนะครับเป็นการ ในกรณีเคสที่เป็นแบบว่าเหมือนน็อกน้ำตาลแล้วน้องไม่ทานข้าวมาก่อนตั้งแต่เช้าจนเย็นกลับมาอีกทีเจอนอนกระพริบตาแต่ตัวมีอาการชักเกร็งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเขาเกร็งแล้วเขากัดลิ้นหรืออะไรสักอย่างหรือว่าเพลียตัวเปลี้ยลงไปเลยไม่สามารถลุกขึ้นมาทานอาหารได้สิ่งหนึ่งที่เราควรมีติดบ้านไว้นะครับก็คือเฮลซ์บลูบอยน้ำแดงนั่นเองนะครับจริงๆคล้ายๆกับภาวะคนเป็นโรคเบาหวานอะไรประมาณนั้นนะครับเราต้องพยายามเพิ่มน้ำตาลให้เขานะครับโดยวิธีการให้ผมก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องดึงน้ำแดงเพียวๆเลยนะครับเราควรใช้อัตราส่วน1:1นะครับในการตวงเช่น สมมุติว่าเราจะตวงในปริมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับน้ำแดง1ช้อนประมาณ1ช้อนโต๊ะประมาณนี้ นะครับเราก็จะเติมน้ำเปล่านะครับเข้าไปประมาณ1ช้อนโต๊ะเช่นกัน เพื่อไม่ให้ ความเข้มข้นเนี่ย มันมีความเข้มข้นของน้ำแดงเยอะเกินไปการป้อนน้ำแดงแล้วมีความเข้มข้นสูงเกินไปก็จะทำให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับก็เป็นผลเสียนะและไม่ได้แนะนำให้ป้อนน้ำแดงอัดไว้ก่อน ฟังนะครับ ไม่ได้แนะนำให้ป้อนน้ำแดงอัดไว้ก่อน หรือป้อนกลูโคสบางคนเคยไปอ่านในอินเทอร์เน็ต research ในอินเทอร์เน็ต search หาข้อมูลปุ๊บบอกว่าต้องป้อนน้ำแดงทุกวัน ป้อนกลูโคสทุกวันน้ำตาลในเลือดหมาจะสูงนะครับ พออายุเยอะขึ้นไปอาจจะเป็นเบาหวานได้นะครับ มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง การใช้ของพวกนี้นะครับ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อบางครั้งที่เขาเล่นเยอะเกินไป วิ่งเล่นตอนเย็นกับเรา หรือว่ามีเด็กๆที่บ้านแล้วเด็กเด็กเล่นกับเขาเกินไปให้ไว้ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ให้ทุกวันทุกวันแบบนั้นไม่ใช่นะครับ โอเค ตัวนี้อัตราส่วน1ต่อ1เนาะเราผสมเพื่อไม่ให้แบบน้ำแดงมันเข้มข้นเกินไป อัตราส่วน1ต่อ1น้ำแดง1ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะครับ แล้วในกรณีที่เคสแบบเนี้ย เขาไม่ทานอยู่แล้ว แล้วเขาจะไม่สามารถเลียไม่สามารถกลืนอะไรได้ คือเขาน็อกน้ำตาล เพราะฉะนั้นเราต้องดึง syringe ต้องมีนะครับ ซื้อมาไว้นะครับอันละ 2-3 บาทไม่แพงนะครับ และป้อนนะครับเข้ามุมปากนะครับ ให้กับน้องปอมของเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะสาธิตการป้อนนะครับ ดึงน้ำแดงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะไม่ได้เข้มข้นเกินไปนะครับ แล้วก็ป้อนเข้ามุมปากแบบนี้ ในกรณีที่น็อกน้ำตาลนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้เนี่ยการป้อนเนี่ยพยายามป้อนอาจจะป้อนเป็น9 ml ก็คือ 3 ครั้ง ในกรณีที่น็อกตัวเกร็งแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ากรณีที่เล่นแล้วเล่นเยอะแล้วเรากลัวว่าเขาจะน็อกน้ำตาล อาจจะให้แค่2 syringe ก็พอนะครับ กันไว้ก่อนแล้วก็ให้ไปทานอาหารอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ตัวนี้จะทำให้เขา ฟื้นตัวจากการน็อกการเพลียได้นะครับ ผมก็ป้อนไปนะครับ ผมตามปกตินะ แต่ว่าไม่ได้ย้ำอีกครั้งไม่ได้แนะนำว่าให้ทานทุกๆวันแบบนั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำแบบนั้นนะครับ โอเค และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะต้องมีนะครับติดบ้านไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีติดบ้านไว้ผมแนะนำเป็นตัวเจลนูติพัทอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไม่กินข้าวเรื่องภาวะน็อกน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ป้อนหลังจากเขา ทานนะ ก่อนนอนนะครับ ก่อนนอนเป็นเคสปกติเลยนะครับ ก็สามารถป้อนได้ 1.5 ml หรือว่า 3 ml ต่อวันได้นะครับ 1.5 ml หรือว่า 3 ml ต่อวัน ตัวนูติพัทเจลก็หาซื้อได้ตามร้านคุณหมอสัตวแพทย์ทั่วไป หรือว่าร้าน pet shop บางร้านก็จะมีนะครับ โดยต้องใช้ผ่าน syringe เพราะจริงๆแล้วอ่ะผมไม่แนะนำให้บีบใส่อาหารหรืออะไรก็แล้วแต่การใช้ใส่ syringe เนี่ยในน้องปอมเนี่ยจะไม่ทำให้เขาเลอะเทอะตัวเลอะเทอะขนเขาเพราะฉะนั้นเวลาใช้ทำแบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้เลอะแล้วก็ไม่ได้เปลืองด้วยนะครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมฟืบมือข้างล่างบีบมือข้างบนดึงมือข้างล่างบีบมือข้างบนดึง มือข้างล่างบีบมือข้างบนดึงแบบนี้นะครับ เห็นไหมได้มาแล้วง่ายๆแล้วก็ไม่เลอะเทอะมือด้วยนะครับการป้อนตัวนูทริพลัสเจลนี้คือดีนะครับมันเป็นเหมือนเจลพลังงานเจลอาหารแบบ ให้พลังงานมีพวกวิตามินพวกอะไรที่สามารถนำไปใช้ได้ง่ายเพราะฉะนั้นการให้ก่อนนอนให้ได้นะครับแบบนี้นะครับก็ป้อนเหมือนน้ำแดงเหมือนเมื่อกี้ ป้อนเข้ามุมปากแบบนี้ พอเขาเริ่มได้กลิ่นได้รสอาหารแล้วเนี่ย เขาก็จะชอบนะครับตัวนูทริพลัสเจลอ่ะเวลาเราป้อนอย่าไปป้อนตรงๆนะครับต้องป้อนลึกเข้าไปข้างในแบบนี้ค่อยๆป้อนนะครับอย่าไปเค้นเขาเยอะนะครับอุ้มชิดอกแบบนี้นะครับอุ้มชิดอกปุ๊บแล้วก็ค่อยๆป้อนแบบนี้นะครับอุ้มชิดอกแล้วก็ค่อยๆป้อนนะครับป้อนได้เลยนะครับ 1.5 ml หรือว่า 3 ml แบบนี้ก็ได้นะครับผม และนี่นะครับก็เป็น คลิปที่เราสาธิตวิธีการทำในแต่ละขั้นตอนตั้งแต่ step ที่ 1 ถึง step ที่ 4 นะครับการป้อนเจลวิตามินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในเป็นสิ่งที่เราแนะนำว่าควรจะมีติดบ้านไว้นะครับผมพวกนี้ควรมีติดบ้านไว้นะครับนอกจากการเลี้ยงอย่างถูกวิธีแล้วอุปกรณ์ที่จะช่วยในยามค่ำคืนฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยควรมีไว้ติดบ้านในกรณีที่หมาเล็กไม่ทานข้าวนะครับภาวะการไม่ทานข้าว ในกรณีที่ย้ายบ้านใหม่ๆอ่ะเด็กพวกนี้เขาจะเริ่มมีความเครียด 1. สภาพแวดล้อมกลิ่นที่เปลี่ยนไปเจ้าของใหม่ สภาพอากาศการเดินทางส่งเครื่องบ้าง นั่งรถเย็นๆเป็นเวลานานทำให้เป็นหวัดก็เลยทำให้ไม่ได้กลิ่นอาหารเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ของใช้พวกนี้ควรมีติดบ้านไว้นะครับแล้วก็ทำตาม step ที่ผมแนะนำนะครับแต่ยังไงก็ตามเมื่อร่างกายเขาฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติเราก็ต้อง เวทกลับมาให้ทานอาหารเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่แบบว่าให้แบบนั้นไปตลอดให้ซีซ่าตลอดให้เจลวิตามินตลอดเจลวิตามินเป็นอาหารเสริมอยู่แล้วไม่เป็นไรให้ starter mousse ตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับสุดท้ายต้องกลับมาให้เขาได้เคี้ยวอาหารให้ได้ใช้ฟันในการแทะกินอาหารกัดกินอาหารนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ฟันน้ำนมหลุดและฟันแท้ขึ้นมานะครับและนี่ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่เราจะฝากไว้สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงหรือว่า เลี้ยงมานานแล้วอาจจะยังไม่เคยแล้วก็มีความรู้ ความเข้าใจที่ผิดๆในการให้น้ำแดงให้กลูโคสให้เยอะเกินไปน้องอาจจะมีภาวะเป็นโรคเบาหวานได้ในอนาคตนะครับก็เราใช้ในปริมาณที่พอเหมาะใช้ในสถานการณ์ที่ถูกต้องแบบที่ผมอธิบายไปนะครับโอเคสำหรับใครที่ชมคลิปจนจบนะครับก็ผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลามีคลิปน้องปอมน่ารักน่ารักแล้วก็มีความรู้เป็นสาระที่เกิดจากประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับมาถ่ายทอดให้กับทุกท่านแบบนี้นะครับก็จะได้รับข่าวสารรับความรู้ความน่ารักของน้องปอมได้อย่างก่อนใครเลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไลค์แชร์คอมเมนต์เข้ามาได้อยากให้ทำคลิปอะไรอยากรู้เรื่องอะไร เมนเข้ามาได้นะครับ เราก็จะเอามาปรับปรุงในช่องของเรา แล้วก็มาทำมาสาธิตให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมกับน้องปอมตัวสีดำแบบนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงโควิดแบบนี้ อยากเข้ามาที่ฟาร์มของเราก็มาได้นะครับลาดพร้าว101ซอย46 นะครับ เรามีมาตรการการดูแลให้นะครับ บ๊ายบาย ไปเร็วมอมมอมมอม